แต่ที่ไหนได้เกียนดาวไม่ได้ไหว้ครูสวยงามอย่างเดียว
ทุกคนเราไปซื้ออาชีพกันเลยปะ
วันนี้ต่อยได้แบบ โอ้ต่อยแบบยอดมวยเลยนะวันนี้นะ แสดงว่าเราก็
อาชีพที่เราใช้อยู่ก็คืออาชีพนี้นะ
ใช่ไหม มาเป็นมวยสูงมากเพราะว่าของเกียนดาวไม่ใช่ไก่กานะครับเพิ่งจะได้อาชีพห้าแสนนะ อ่าเพิ่งจะได้อาชีพห้าแสนมาจากมวยไทยห้ายกนะแล้ววันนี้มาเจอกับเกียนดาวไปไม่เป็นเลย
ทุกคนมีคนเข้าล็อกไหม
สองยกเลิกเล่นเลย โอ้เกียนดาว
ที่เรามาเล่นอะที่เราเคยบอกอ่ะนั้นจำได้ไหมที่บอกว่าจะมาอัปเดตใหม่จะมาเล่นอัปเดตใหม่ให้นะ
แสดงว่าเราเราก็เด็กมีของอ่ะ แล้วมันมันติดขัดอะไรทำไมไม่ดังเปี้ยงบ้าง อยู่ๆไป
อืมคืออัปเดตใหม่มันไม่ทันแน่เลย
ทำอะไรไม่ไม่สนใจ
อัปเดตใหม่มันไม่ทันเรามาถ่ายแน่เลย อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามาเล่นเกมนี้รอดีกว่า แล้วคนเราก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะ โอเค รู้ด้วยว่าต้องเอา เท้ากระต่าย ทุกคน เติมแคมป์ไฟ ทุกคนเราเจอกระต่ายเก็บเป้าหมาย กระต่ายเพียบเลย แล้วเราเกมนี้เราสามารถเอาเท้ากระต่ายมาแลกได้ด้วยนะ โอ้มันเดินเท้ากระต่ายเลยทุกคน แถวนี้มีกระต่ายบ้างไหมเนี่ย ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนี้มีผักด้วย กระต่ายกระต่ายน้อย โอ้ไม่ดับไม่ดับเท้ากระต่ายเลย ทำไมถึงไม่ดรอปมาทุกคนไม่ชอบ อืม เพราะกระต่ายมันไม่มีจริงๆ อืมแถวนี้มีเหล็กเยอะนะ อืม คืนแรกไม่ต้องกลัวทุกคนมันจะมายืนดูเรา ทุกคนเราได้เห็นแพ้ตัวตึงแล้ว มันมาอย่าง มันมาอย่างบ่ ไปรอด ทุกคนแพ้ตัวจริงนี่ เอ้ย <coughs> ทุกคนเราชอบไป ไม่เป็นปัญหา
ทำอะไรกันคนสวยทำอะไร คนสวยดี อืม นี่ไหนนี่ ยิงไอ้ยิงแปร ยิงแปร
โอ้โห ทุกคนคือคืนเนี้ยคืนแต่ละคืนอ่ะแต่จะบอกว่าทุกคน มาทันอัปเดต
ทำอะไรคะ
แกะ ไหม ทุกคนน่าจะมาไม่ทันกัน แต่คิดว่ารู้ๆนะทุกคนน่าจะ
ไปวัดเยอะนะ ไปป่าแล้ว ทำอะไรคะ ตอบไหม เอา
โอเคทุกคนไปกันเถอะ ไม่เราก็ไปกับคุณลุง จะไปรับเด็ก ไป ตรงนี้ อันนี้ ของที่เราทิ้งเก็บมาด้วยแล้วก็เก็บเศษเหล็ก กล่องกล่อง ในกล่องมีอะไร โอ้ได้ถุงยาง มันมีเดียวเพื่อนไม่เห็นไม่มีนะ เราเอาไปเผื่อที่บ้านดีกว่า เพื่อนรู้แล้วดิ เพื่อนรู้แล้ว ทุกคนจะไปเราไม่สบาย ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ทุกคนเราหิวข้าว โอ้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 แมงปองแมงปองกัดแรงมากเลย เจ็บ แต่มันเหมือนคิดเลย โอเคเก็บไปก่อนดีกว่า ทุกคนเราเจอบลูเบอร์รี่ด้วย อู้อู้อู้ กิน เบอร์เลย กินกินกิน โอเคทุกคน เพื่อนอันนี้คืออะไรเพื่อนอันนี้อะไร อืมตัดไม้กันดีกว่า ทุกคนวันที่สามแล้วเราก็มาเดินกันนี่เลเวลสี่แล้วก็จะเวล ห้าแล้ว ว้าว ให้ทุกคนเพื่อออกไปแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าเหล็กเราสู้ไหวไหมทุกคน เอาไป แป๊บทุกคนขอเรียนแป๊บ คนละสองตัวได้ แต่คนละสามไม่น่าจะไหว เอ้ยไม่ใช่คนละสี่ไม่น่าจะไหว อือหืออือหือ อืมทำไมตายเลย อืม เข้าบ้านนี้ไปก่อนดีไหมอ่ะทุกคน เผื่อบางทีเราอาจจะเจอของดี อย่าง เช่นแบนเดดอะ เช่นผ้าพันแผลอะ โอ้ไม่ได้ ไปแล้ว โคตรเซ็งเลยทุกคน แล้วก็ โอ้ my god รีบไปแล้ว